จ้าสำหรับผู้หญิงที่ต้องการหุ่นสวย 3 ตัวนี้ 3 รสชาตินี้ช่วยให้คุณ เร่งการเผาผลาญอิ่มท้องนานนะคะ ช่วย burn เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้หุ่นที่สวย อยากหุ่นสวยใช่ไหมแต่บอกได้เลยนะคะ สินค้าของครูสิตามีกาแฟ มีชานม มีโกโก้ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้คือกำไร กาแฟของครูสิตาใส่เห็ดหลินจือใส่ถั่งเช่าใส่แบบไปก๊วยเพื่อช่วยให้คุณ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงบำรุงสมองให้คุณนะคะจาก3ข้อที่ให้ไปแล้วนะเร่งการเผาผลาญอิ่มท้องนานช่วย burn นะคะ ตัวนี้แถมให้อีกนะคะใส่เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ใส่ถั่วขาวใส่กระบองเพชรช่วยให้คุณผิวสวยขึ้น เพราะคอลลาเจนเปปไทด์มีโมเลกุลที่โคตรเล็กมากนะผิวคุณจะสวยเร็วกว่าปกตินะคะรสชาติหวานนิดๆนะคะหวานนิดๆกาแฟไม่หวานนะคะหวานนิดๆเหมือนกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราใส่ให้คุณคือ ซูคราโลสนะคะไม่ใช่น้ำตาลนะคะส่วนครีมเราใส่เป็นถั่วขาวนะคะอ่ะตัวต่อไปคือเป็นโกโก้โกโก้ผงโกโก้ช่วยเรื่องผิวอยู่แล้ว แต่คุณจะไม่พอนะคะ ใส่แตงโมใส่ทับทิมใส่มอคโคลีใส่เข้าไปอีกช่วยให้ผิวคุณสวยเร็วขึ้น บอกก็ได้เลยว่าโกโก้จะรสหวานกว่า 2 ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบกินหวานก็เลือกโกโก้นะคะหรือด้วยวิธีการแก้ไม่อยากกินหวานมากใส่น้ำแม่งเยอะๆมันก็ไม่หวานนะคะโอเคไหม3ตัวนี้ฝากไว้ด้วย ถ้าเกิดใครสนใจว่าเอ้ยฉันอยากผิวสวยฉันอยากหุ่นดี คลิกเข้าไปคุณจะได้ของแท้แน่นอน แล้วก็สรรพคุณของแต่ละตัวแน่นนะคะ แน่นมากนะคะ คือครูสุดาใส่ให้เราแบบจริงจังนะคะ ไม่ได้ไก่กา บอกได้เลยว่าไม่ได้ใส่ยาลดน้ำหนักคุณสามารถกินได้วันละ4 5 6 ซองได้เลย เพราะพี่กินวันละ4ซองไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ลิงก์ใต้นี้จ้าคลิกเข้าไปเพื่อสมัครเป็นสมาชิกนะคะ คุณสามารถสั่งผ่านออนไลน์ได้แล้วนะคะ เพราะยุคสมัยนี้อะไรๆก็ออนไลน์ คุณสามารถโอนเงินเข้าบริษัท แล้วก็คุยกับแอดมินโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านตัวแทน เพราะคุณจะผ่านตัวแทนคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันผ่านตัวแทนแล้วฉันจะได้ของไหมเฮ้ยฉันได้ของแท้ไหมไม่ต้องกลัวแล้ว ตอนนี้ผ่านลิงก์นี้เลยค่ะ เป็นลิงก์ของบริษัท คุณคุยกับแอดมินไปเลยนะจ๊ะโอเคเนาะโอเคมาบอกข่าวดีๆ มาบอกเรื่องราวดีๆ ให้คุณไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะผ่านบริษัทไปเลย โอเคนะ ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วนะคะ